ด้านของหน่วยทหารพรานเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีอำนวยความสะดวกผู้ป่วยฉุกเฉินชาวกัมพูชาเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลในไทยผ่านด่านถาวรบ้านแหลม เมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้เวลาประมาณ ห้านาฬิกากองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดโดยชุดควบคุมทหารพรานที่สองสังกัดเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีได้รับแจ้งจากหน่วยประสานงานชายแดนไทยกัมพูชาขอความร่วมมือให้อำนวยความสะดวกผู้ป่วยฉุกเฉินชาวกัมพูชาผ่านเข้ามารักษาในฝั่งไทยโดยผู้ป่วยรายนี้เป็นหญิงชาวกัมพูชาอายุ เจ็ดสิบแปด ปีค่ะมีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงต้องเข้ารับการรักษาโดยด่วนที่โรงพยาบาลกรุงเทพจันทบุรีทางเจ้าหน้าที่จึงได้ดำเนินการเปิดทางผ่านนะคะทางด้านของจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะโดยการประสานงานร่วมกันของหน่วยงานฝ่ายความมั่นคงฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยผ่านแดนเป็นไปด้วยความเรียบร้อยปลอดภัยและรวดเร็วเพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลรักษาอย่างทันท่วงที ขณะที่ก่อนหน้านี้นะคะวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเจ้าหน้าที่สำนักงานประสานงานไทยกัมพูชาได้รับหนังสือจากสำนักงานประสานงานกัมพูชาไทยขอความอนุเคราะห์ให้ช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางข้ามแดนที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกปอยเปตให้กับนายดีวันจันทะอายุ สามสิบเอ็ด ปีซึ่งเป็นพลเมืองกัมพูชาและกำลังป่วยฉุกเฉินจากอาการโรคหัวใจกำเริบนายดีวันเดินทางพร้อมนางยิมโปรอายุ ห้าสิบ ปีด้วยรถยนต์จากโรงพยาบาลส่งต่อผู้ป่วยในกรุงปอยเปตประเทศกัมพูชาเพื่อเข้ารับการรักษาอย่างเร่งด่วนที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วซึ่งก็เป็นไปตามหลักมนุษยธรรมค่ะโดยเจ้าหน้าที่ทั้งสองฝ่ายนะคะทั้งฝ่ายไทยและกัมพูชาได้ร่วมมือกันอำนวยความสะดวกให้เต็มที่ค่ะ